จะรับมืออย่างไรเมื่อชีวิตไม่เป็นดังฝัน วิไอยะ จะเตรียมพร้อมรับมือก่อนที่จะเป็นมาดามสายฝอ บัดว่าพี่น้อง เฮาสิมาต่อจากตอนที่แล้วเนาะค่ะสวัสดีพี่ๆน้องๆสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะทีมงานสายฝอของเฮาไผมาก่อนก็ให้ปูสาดหน้าฮ้านไผเอาสาดมาหลายก็ยับให้เพิ่นได้ปูนำแหน่เด้อจ้าให้เพิ่นได้นั่งสาดนำแหน่เด้อ เฮาสิมาเว้า ความตอนที่แล้วก็คือการเตรียมตัวเตรียมใจก่อนที่จะมาเป็นสายฝอ ต้องพกหยังมานำแน่ พกพลังกายพลังใจพลังสติปัญญามาให้เต็มกระเป๋าโลดพี่น้อง จั่งสิผ่านสิ่งต่างๆนานา ได้เนาะจ้ะ ป๊าดเพิ่นว่า มันคือสิปานไปรบแท้เพิ่นว่า <laughs> มันก็บ่ถึงขนาดนั้นเนาะจ้ะการเตรียมความพร้อม มันก็เฮ็ดให้เฮาสามารถ หาคนที่สิมา support มาดูแลเฮาในอนาคตได้เนาะ อันนี้เป็นตอนที่สองเมื่อเริ่มพูดคุยกัน ทำความรู้จักกันจนถึงขั้นพบหมายกัน อยากสิเตือนสาวๆว่าให้พึงระวังจักหน่อย เรื่องความปลอดภัย ความแน่นอนความมั่นคง เฮาสิเตรียม รับมือกับการพบกันครั้งแรก อย่างเฉลียวฉลาดเนาะพี่น้องอย่างชาญฉลาดรู้เท่าทันรู้ทันเหตุการณ์ อย่าปล่อยให้ความรักมันบังตาอย่าให้ปล่อยว่าฉันอยากได้ผัวฝรั่งมันบ่แม่นเด้อพี่น้อง ให้รู้เท่าทันอย่าปล่อยให้ สิ่งต่างๆนานามาป้อหลอ ความเยินยอคำหวานๆความสวยความงามที่เขายื่นยกให้นี่ ให้มันเป็นโตเฮ็ดให้เฮาลืมระลึก ลืมมีสติ ให้พี่น้องนี่ ว่าที่มาดามสายฝอทั้งหลายแลนี่ ให้นึกถึงนึกเสมอเด้อจ้าว่า คนเฮาน่ะมีทั้งดีทั้งบ่ดีปะปนกันอยู่นำกัน ให้คำนึงว่า ให้คิดไว้ว่า ยอมได้ก็ยอมยอมบ่ได้ก็อย่าไปยอม บนมาตรฐานของความเป็นไปได้ ตั้งกฎของเจ้าของไว้เลยว่า ถ้าเจอ ผู้ชายคนเนี้ย ครั้งแรกเลย เฮาสิยอมเขาได้ส่ำใด อย่ายอม จนบ่เป็นตัวของเจ้าของ จนลืมโตว่าเขาทำงานดี คำเว้าของเขาเพียงอย่างเดียว มันบ่สามารถสิเฮ็ดให้เราเชื่อได้ การที่เราสิมาใช้ชีวิตร่วมกันกับไผสักคนนี่เนาะพี่น้อง อนาคตของเรานะ นั่นหมายถึงการยอมรับที่สิมีส่วนร่วมของชีวิต สิอยู่นำกันตลอดไป อิหยังที่สิเกินมาตรฐานที่เรากำหนดไว้นี่ กรุณานะคะ โปรดอย่ายอม ให้จำคำนั้นไว้ว่า ผู้ชายบ่ได้มีคนเดียวในโลก และผู้หญิง ผู้หญิงทุกคนบนโลกกะให้มีคู่ มีสิทธิ์ที่สิเลือกคู่ของกะของเอง ด้วยความคิดของกะของ ด้วยความรู้สึกสติปัญญา เพียงแต่ว่าถ้าคนนี้บ่แม่นเนาะ แม่นบ่พี่น้อง ถ้าผู้ชายคนนี้บ่แม่น ก็อาจจะเป็นคนถัดไปก็ได้ อย่าปิดกั้นกะของ เปิดโอกาสให้กับกะของได้พบได้เจอสิ่งที่ดีกว่า อย่าอดทนอยู่กับสิ่งที่เฮ็ดให้เฮาเจ็บปวดรวดร้าวเด้อจ้าพี่น้อง ให้ฮักกะของหลายๆ ก่อนที่สิไปฮักผู้อื่นน่ะ ฮักกะของหลายๆ มันบ่มีผู้ใดดอกที่ต้องการสามีฝรั่งเพื่อกะของเองอย่างเดียว แต่กะส่วนมากร้อยทั้งร้อย เพื่อสิมีอนาคตที่ดี เพื่อครอบครัวกะของ เพื่อผู้อยู่ข้างหลัง อันนี้เกือบ 100% ของผู้หญิงไทยเนาะ กับการพบกันครั้งแรก พี่น้อง หมู่เจ้า ยิ่งต้องระวัง ฟังมาก็หลาย เห็นมาก็หลาย ผู้ชายบินมาหาผู้หญิง พากิน พาเที่ยว พาไปมีความสุข ไปนอนนำกัน มีหยังกันในเวลาสั้นๆ เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เว้าแปนๆ ไปเลยเนาะ พอกลับไป เขาก็ลืมสัญญา ลืมคำเว้า ที่แย่ไปกว่านั้นพี่น้อง ลืมเฮาไปเลย ก็หลายอัน แม่นบ่หมู่เจ้าว่า นี่ล่ะ เขาเอิ้นว่าผู้ชายสายฝอตัวพ่อเลยจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ชายบินมาหาเฮา สิเอาอิหยังมาวัดแน่นอน มีบ่พี่น้อง สิแน่ใจได้จั่งใด ว่าเขาเป็นคู่แท้ของเฮา ป๊าด ตอบได้เลยว่าบ่มีคำตอบพี่น้อง อันนี้บ่มีคำตอบ บ่มีไผยืนยันได้ดอกว่า สิรับรองให้เฮาได้ว่าคนคนเนี้ยคือคู่แท้ของเฮา แม้แต่คำสัญญาคำหวานๆที่เขาให้ไว้ เว้าไว้ เว้าแล้วก็เมื่อยใจเนาะพี่น้อง อย่างน้อยกะเฮาก็ต้องเตรียมตัวรับมือ ถึงแม้ว่าสิได้เขามาครอบครองหรือบ่ได้มาครอบครองก็ตามแต่ แต่เฮาต้องบ่เสีย บ่เสียตัว บ่เสียเงินฟรีๆเนาะพี่น้อง เฮานี่ต้องตรวจสอบอย่างรอบคอบว่าเขาน่ะมีตัวตนบ่ พูดจริงบ่ มีบ้านมีเฮือนมีซาน การเงินการงานที่เขาเว้ามาน่ะ มันตรวจสอบได้บ่ เนาะ เพราะว่าตอนเนี้ยโลกเขาเปิดกว้าง โซเชียลต่างๆเยอะแยะ เขาสามารถตรวจสอบได้ โดยเฉพาะในเขตยุโรปหรือแม้กระทั่งในอเมริกา แค่พิมพ์ชื่อค้นหาข้อมูลพื้นฐานของแต่ละบุคคลเนาะพี่น้อง ถ้าจำไว้เด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องสายฝอ มาดามสายฝอของเฮา ถ้าข้อมูลเขาบ่เปิดเผยตัวตน ข้อมูลตรวจสอบบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ก็บ่น่าไว้ใจแล้วพี่น้อง ในระดับหนึ่งเลย ถ้าอีกคือกัน ถ้าเขาบินมาหาเฮา เขาต้องพร้อมที่จะซัพพอร์ต ดูแลค่าใช้จ่าย ค่ากินอยู่ การเดินทางของเฮาด้วยนะจ๊ะพี่น้อง แต่อีกเช่นเคย ก็บ่ได้หมายความว่าเฮาอยากได้ของเขาเด้พี่น้อง บ่แม่น ให้คิดถึงเจ้าของ อย่าสะไปเป็นคนดีหลาย ให้คิดถึงเจ้าของว่า แต่เฮาบ่ได้ต้องการของเขา ก็บ่ได้หมายว่าเฮาเป็นคนที่บ่ดีที่ต้องการของเขาเด้ มันเป็นการแสดงความรับผิดชอบเล็กๆน้อยๆ เพื่อสร้างความมั่นใจในระดับหนึ่งเนาะจ้ะ ในระดับหนึ่งนะ อย่างผู้ชายสายฝอบางคน สิกิน สิเที่ยว สิเอาโน่นเอานี่ก็บ่ได้ ช่วงเวลาที่ดูใจกันนี่เนาะ ฉันสิซื้อนั่นแหน่เธอ โอ้ย บ่ได้ดอก ฉันสิกินนั่นแหน่เธอ โอ้ย มันแพงโพด โน่นนั่นนี่ บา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 เนาะ กำหนดการใช้ การอยู่การกิน ตอนที่คบกันอยู่นี่ ก็ให้สาวๆบอกได้เลยว่า เซโน ไปได้เลย ถ้าวันข้างหน้าต้องอยู่ร่วมกันเนาะ สิบ่ได้ขอฮอดอากาศหายใจบ่พี่น้องจ๋า แม่นบ่หมู่เจ้าว่า ผู้ชายสายฝอประเภทนี้อันตรายพี่น้องจ๋า อันตรายมากๆ แม่น ถ้าเขาซัพพอร์ตเฮาทุกอย่าง อย่างน้อยเฮาบ่ได้หยัง แต่ว่าเฮาก็บ่เสียหยังเด้อจ้าพี่น้อง นี่อันนี้จำไว้เลยว่า ถ้าเขาซัพพอร์ตเฮาหรือเขาบ่ซัพพอร์ตเฮา ถ้ามีสติอย่างน้อยเฮาก็บ่เสียหยัง แม้นเฮาสิบ่ได้หยังก็ตาม ผู้ชายที่มาหาเฮาต้องพร้อมสิเปิดตัวตนมาให้เฮารับรู้ อย่ามาลับล่อๆ อย่ามาลิงหลอกเจ้า อยากได้แต่ของฟรี ถ้าเฮาให้เขาได้ฟรีๆ อันนี้จำไว้เลยเด้อจ้าพี่น้อง เขาก็สิคิดว่าเฮาเป็นของตาย เป็นหมูในอวย อันนี้ก็เอามาเว้าสู่กันฟังเด้อจ้าสาวๆ อันนี้แค่เริ่มต้น ก็บ่น่าไว้ใจแล้วนะจ้ะ แม่นบ่หมู่เจ้าว่า เฮาก็บ่ควรให้ใจเขาเต็มร้อย การพบครั้งแรกก็บ่ควรที่สิบินไปหาผู้ชาย ฉันสิได้ไปเที่ยวเมืองนอก ฉันสิได้ขึ้นเครื่องบิน อันนี้ให้ลืมไว้เลยจ้ะ สมัยนี้ ไปอำเภอใกล้ๆ ก็ได้ขี่เครื่องบินแล้ว พี่น้อง บ่ต้องไปอยากไปเมืองนอก การเจอผู้ชายครั้งแรก อย่าคิดว่าฉันสิได้บินเครื่องบินไปเมืองนอก อย่าคิด ให้ลืมได้เลย ในเมืองไทยก็บินกันได้แล้วเนาะ ขี่เครื่องบินขี่ไสก็ได้เนาะ เพราะว่าหยัง มันต่างบ้านต่างเมือง ต่างภาษา แม่นสิเกิดอิหยังขึ้น ลำบากแน่ๆ อันนี้ไม่ควรอย่างยิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง อันที่กล่าวข้างต้นที่เว้าให้หมู่เจ้าฟังก็บ่ได้หมายความว่าให้หมู่เจ้าย้านเนาะจ้ะ หรือเกิดความระแวง แต่ถ้าเฮาฮู้เท่าทัน ก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุด ดำเนินด้วยการมีสติปัญญาสิเกิด แต่มาหลายแต่แท้พะนะ เพิ่นว่า ซุมหมู่เจ้าอยู่หน้าฮ้านก็สิถามเนาะ มาหลายแต่แท้ <laughs> ถ้าเป็นไปได้อย่างเฮาฝัน นั่นล่ะ คุณคือผู้โชคดีที่สุดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า คุณคือผู้หญิงที่โชคดี ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามและรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อจ้า โปรดติดตามตอนต่อไป พิสูจน์รักแท้และจริงใจแค่ไหน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ